ฮัลโหลเจ้าสบายดี
โดยสบายดีอ้าย
และเจ้าน่ะอยากตามหาผู้ใดน้อ
ตามหานะพ่อของลูกน่ะ เราพบกันเจอกันอยู่หาดใหญ่สงขลา แล้วเราก็ถือผ้าได้หกเดือนเนาะเจ็ดเดือน แล้วเพิ่นว่าเพิ่นจะเมือบวชนะ จะเมือบวชแล้วจะบวชประมาณเจ็ดพรรษาแล้วเพิ่นจะสึก แล้วสึกแล้วจะมาเบิ่งเวลาค่อยเกิดมันน่ะอีน้อยเนาะ แล้วเพิ่นก็บ่สึกมาเลยน่ะ แล้วเพิ่นก็บ่ติดต่อหาเราเลยน่ะ มันเงียบหาย แต่ว่าเพิ่นถิ้มทะเบียนบ้านให้อยู่บัตรประจำตัวหั้นน่ะ
อยากตามหาพ่อให้ลูกเจ้า
แต่ว่า โดยโดยแม่นแล้ว
แต่ตอนเนี้ยลูกเจ้าจักปีล่ะ
ตอนนี้เราได้สิบสามปีแล้ว
เป็นผู้หญิงบ่
เออผู้หญิงน้องอยากตามหาให้ลูกหั้นนะแต่ว่าตอนนี้น้องเอาผัวใหม่แล้วอะนะแต่อยากตามหาพ่อเขานะอยากรู้ว่าเป็นหยังเราบ่ติดต่อหาลูกหั้นนะเราบ่อีต้นลูกเราบ่มันแนวใดอะนะ
แต่ว่าเจ้ารู้จักอันตำบลหมู่บ้านเลาบ่
มันมีทะเบียนบ้านอยู่อ้ายน้องจะซอกแล้วน้องซอกอันอยู่ในกระเป๋าว่าน้องก็บ่จื้อน้องเอาไว้ไสอะนะแล้วน้องจะถ่ายรูปส่งให้อ้ายเด้อเราทิ่มให้ตอนเราฝากท้องอยู่หนองคายหั้นน่ะ
แต่ว่า และอันชื่อเพิ่นได้ชื่อของผัวเจ้าน่ะ
ชื่อนายนายประเดิมนามสกุลป้องกัน
นายอิหยังเกาะ
นายประเดิม
นายประเดิม
โดยนามสกุลป้องกัน
นาม นามสกุลป้องกัน
โดย
อืม เพิ่นอยู่จังหวัดใดหั้น
อันเพิ่นว่าเพิ่นอยู่ยโสธร
อำเภอรู้บ่
น้องก็บ่จื้อแล้วมันโดนละอำเภอน้องก็มีแต่ว่ามีแต่ทะเบียนบ้านแล้วก็เปียทะเบียนบ้านให้อะนะ
แต่ชื่อลูกเพิ่นชื่อจั่งใดซะตอนนี้น่ะ
ชื่อตอนนี้นะเราตั้งชื่อนางนางแอนนานะ
แต่ลูกเจ้าเกิดหั้นเกิดอยู่ลาวบ่
เออโดยเกิดอยู่ลาว
แต่ว่าฝากท้องอยู่จังหวัดหนองคาย
โดยฝากฝากน้องขาย
และทีนี้แหละ
ฝากทุกเดือนน่ะวันนี้ฮอดมื้อมันจะเกิดแล้วน้องล่ะเขาก็นัดบอกว่าถ้าให้น้องน่ะไปก่อนเวลาเด้อแต่มันน่ะน้องเราบ่ฮู้ว่ามันมันมาเจ็บมื้อวันเสาร์นี้ตอนตอนแลงหั้นน้องก็เลยบ่ได้ไปมันเกิดตอนเสาร์เลยตอนตอนแลงหั้น
แสดงว่าเจ้าจากกันกับอันพ่อของลูกเจ้าหั้นตั้งแต่ลูกยังอยู่ในท้องบ่
โดยแม่นแล้วตั้งแต่มันได้เจ็ดเดือนมันมันจะจะได้แปดเดือนน่ะเด้แล้วก็แล้วเราจะเมื่อบวชจะเมื่อบวชให้แม่เพราะว่าครบรอบแม่มันตายเด้
โดย
เราจะเมื่อบวชแล้วสึกออกมาว่าซั่นเราจะสึกออกมาแล้วมาเบิ่งเฮาแล้วบัดนี้มันเราก็บ่ว่าบ่สึกแล้วบ่สึกแล้วมื้อนี้เรายังฝากเงินมาให้อยู่ห้าพันแล้วกายนั้นเราก็บ่บ่ติดต่อหาเฮาเลยหั้นนะ
อ๋อ
ถ้าติดต่อกันได้นะข้อยอยากถามเหตุผลเลานี่ล่ะเป็นหยังเลาบ่ติดต่อหาลูกหั้นน่ะ เพราะหยังเจ้าบ่ติดต่อหาเรากับลูกหั้นนะเจ้าบ่อีต้นลูกบ่น่ะได้เบอร์โทรเจ้าก็รู้ ทั้งๆว่าสมัยนี้ก็ทันสมัยแล้วเขาก็ใช้ Facebook ใช้ LINE ใช้แอปหมดแล้วนะจะเป็นหยังก็บ่ติดต่อหาลูกหั้นนะเจ้าบ่ฮักบ่อีต้นลูกบ่นะ ส่งค่าใช้จ่ายให้ลูกแต่ช่วงนี้ลูกก็บ่ได้เรียนแล้วมันออกโรงเรียนแล้ว มันจบห้อง
ลูกเจ้าน่ะ
ป. ห้า ขึ้นห้อง ม. หนึ่ง มันก็บ่อยากเรียนแล้วมันบ่มีเงิน ส่งมาเราก็มาเอาผัวใหม่เราก็บ่มีเงินส่งให้มันเรียนแล้ว แล้วเราก็อยากให้เรามาภาระแทนหั้นน่ะมาเอาลูกน่ะไปเรียนบ่น่ะเราส่งเงินให้บ่แต่ละเดือนหั้นน่ะ
แต่ว่า
อย่างน้อยบ่ส่งหลายก็ส่งเดือนหนึ่งสามพันซะให้มันได้เรียนหนังสือต่อหั้นนะ
เอ้า จั่งใดก็ข้อยสิช่วยประชาสัมพันธ์ให้เด้อ
โดยเจ้าขอบใจอ้าย
มีแต่ว่าเจ้าส่งอันข้อมูลรายละเอียดส่งมาทาง Messenger ข้อยจะเบิ่งอีกครั้งเด้อ
โดยโดยเจ้าขอบใจอ้าย
โดยสบายดี
สบายดีอ้าย
สบายดีพ่อพี่น้องฝั่งลาวและสวัสดีพ่อพี่น้องฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเด้อมื้อนี้มาพ้อกันคือเก่าอีกแล้วกับช่อง YouTube บ่าว Phon Studio และก็ Facebook แฟนเพจบ่าว Phon Studio เนาะพี่น้องซึ่งสื่อช่อง YouTube กับสื่อแฟนเพจสื่อคือกันเนาะเป็นภาษาอังกฤษเนาะพี่น้อง ซึ่งมื้อนี้บ่าวพรก็จะมาประกาศตามหาพ่อให้ลูกเอื้อยคนหนึ่งเนาะเพิ่นบอกว่าเพิ่นน่ะอยากพ้อพ่อของลูกสาวของเพิ่นเนาะซึ่งเอื้อยคนนี้นะในสมัยก่อนนะเพิ่นความไปทำงานอยู่ฝั่งไทยเนาะแล้วก็ได้พ้อกันกับพ่อของลูกเพิ่นนี้ได้พ้อกันแล้วก็ได้คบหากันก็ประมาณหนึ่งปีห้าสองปีนี่แหละตามที่เพิ่นให้การเนาะพี่น้องหลังจากนั้นเพิ่นท้องเนาะท้องได้ประมาณ เจ็ดแปด เดือนเนาะพี่น้อง ช่วงเพิ่นท้องนะเพิ่นก็ได้ภาคท้องอยู่จังหวัดหนองคายเนาะซึ่งผัวเพิ่นก็เป็นผู้ค้ำหาประกันนะนะช่วงเพิ่นท้องและหลังจากนั้นแหละพันนี้ ช่วงเพิ่นคลอดนะหมอก็นัดเพิ่นบอกว่าเจ้าต้องมาก่อนเด้อมาก่อนที่จะคลอดและที่นี่แหละเพิ่นไปบ่ทันเพิ่นก็เลยคลอดลูกเพิ่นอยู่ฝั่งลาวเนาะอยู่ฝั่งลาวซึ่งผัวเพิ่นก็อ่าเพิ่นบ่ได้มาเบิ่งเลยเนาะพี่น้องมีแต่ว่า ผัวเพิ่นบอกว่าจะไปบวชอีหยังไปบวชไปบวชอีหยังประมาณนี้จักจักพรรษาแหละจังสิ จังสิซึกออกมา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 เบิ่งลูกแล้วก็มาเบิ่งเมียเนาะพี่น้องตามที่เอื้อยคนนี้เพิ่นให้การเนาะหลังจากเพิ่นเกิดลูกปุ๊บ เพิ่นเกิดลูกแล้วก็เพิ่นก็เลี้ยงลูกคนเดียวเพิ่นจนว่าลูกเพิ่นอายุสิบสามปีเนาะพี่น้องเป็นผู้หญิงเนาะ สิบสามปีและที่นี่แหละผู้เป็นผัวเพิ่นก็ยังบ่ทันซึกออกมาอยู่เนาะพี่น้องยังบ่ทันซึกออกมาเลย ช่วงเพิ่นซึกนะเพิ่นก็ได้ส่งเงินมาอยู่ตามตามที่เอื้อยนี่ส่งข้อมูลตามที่เอื้อยนี่บอกเนาะก็บอกว่าช่วงนั้นเพิ่นฝากเงินมาให้ประมาณ ห้าพัน บาทเนาะพี่น้องช่วงเพิ่นซึกนะ ช่วงที่เพิ่นเกิดลูกอยู่ฝั่งลาวเพิ่นก็ส่งมาส่งเงินมาให้ ห้าพัน บาทหลังจากนั้นส่งมาแล้วก็บ่ได้ยินข่าวอีกเลยเนาะพี่น้องเนาะและที่นี่แหละทางเอื้อยเพิ่นน่ะเห็นรายการบ่าวพรเนาะตามหาคนบ่ว่าสิเป็นทางช่อง YouTube บ่ว่าสิเป็น Facebook Fanpage เพิ่นก็เลยขอความขอความแชทเข้ามาเนาะเพิ่นก็บอกว่าขอความช่วยเหลือแน่เพราะว่าข้อยอยากพ่อพ่อของลูกเพราะว่าลูกก็ อยากให้พ่อนะอุปถัมภ์อยากให้พ่อนะ เลี้ยงซอยหยังประมาณนี้เนาะพี่น้องลูกเพิ่นก็สิบสามปีแล้วเป็นผู้หญิงเนาะและเพิ่นก็เลยและเพิ่นก็เลยอยากให้บ่าวพรนี่ประกาศตามหาให้เนาะพี่น้องซึ่งเพิ่นก็ทักเข้ามาประมาณสองอาทิตย์กว่าๆได้พี่น้องเอ้ยซึ่งบ่าวพรหาก็มีโอกาสเฮ็ดคลิปมาประกาศตามหาให้เพิ่นเนาะเพราะว่าแต่ละมื้อแต่ละวันมีคนทักเข้ามาหลายหลายเนาะพี่น้องเนาะ บางมื้อน่ะร้อยคนสองร้อยคนบางมื้อก็สี่ห้าสิบคนเนาะพี่น้องเนาะถ้าว่าเคสใดบ่ท่วงบ่ทันหรือว่าบ่ได้ประกาศตามหาให้ก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเพราะว่าหลายเกินคนที่แบบว่าอยากให้ตามหาญาติพี่น้องเสียลูกหลานเสียพ่อแม่เสียเนาะพี่น้องเนาะซึ่งก็ถ้าบ่พรเฮ็ดบ่ท่วงบ่ทันก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะซึ่งบ่พรก็จะมาอ่านข้อมูลเพิ่มเติมเนาะอ่าข้อมูลที่อยู่ของ อ่าพ่อของลูกเอื้อยคนนี้แหละหมายถึงว่าพ่อของลูกเพิ่นน่ะนะเนาะเพิ่นบอกว่าชื่อของสามีเก่าของเพิ่นน่ะนะหรือว่าลูกหรือว่าพ่อของลูกเพิ่นนะพี่น้องชื่อว่านายประเดิมนามสกุลป้องกันเนาะนายประเดิมนามสกุลป้องกันที่อยู่ ที่อยู่ในหนึ่งร้อยสี่หมู่ที่สองตำบลศรีฐาน อำเภอปาติ้วจังหวัดยโสธรเนาะ ซึ่งบ่าวพรก็อ่านถูกบ่อำเภอ อำเภอศรีฐานตำบลศรีฐานอำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธรเนาะอันนี้เป็นข้อมูลที่อยู่ของสามีเก่าของเพิ่นเนาะถ้าว่าคนใดที่ฮู้ที่บ่าวพรเอ่ยมานี่หรือว่าคนใดที่อยู่อ่าหมู่ที่สองตำบลศรีฐานหรือว่าอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสอยู่แถวใกล้ๆก็ไปส่งข่าวให้เพิ่นเด้อเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นน่ะอยากตามหา อ่าพ่อให้ลูกเนาะ เพราะว่าตั้งแต่คลอดออกมาเพิ่นก็ได้ส่งเงินให้ประมาณ ห้าพัน หลังจากนั้นก็เงียบเลยตอนนี้ลูกเพิ่นก็อายุสิบสามปีแล้วเนาะพี่น้องเนาะซึ่งก็บ่ได้เรียนต่อลูกเพิ่นก็เนื่องจากว่าผู้เป็นแม่ก็บ่มีเงินผู้เป็นแม่ตอนนี้ก็ได้อ่าสามีใหม่แล้วแล้วก็มีลูกสองคนเนาะ ก็ เพิ่นก็เลี้ยงลูกอันสองคนกับสามีใหม่แล้วก็ส่วนน้องส่วนลูกของลูกกับอันคนฝั่งไทยเนี่ยก็เพิ่นก็ไว้นำยายอย่างประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าถ้าว่าพ่อเพิ่นเบิ่งในขณะนี้ก็ติดต่อมาในเด้อเนาะติดต่อมาทางช่องประพรนี่ก็ได้เนาะคอมเมนต์บอกคอมเมนต์มาแล้วก็แอด แอดเฟซมาหาประพรหรือว่า ส่งข้อความเข้ามาทางเพจก็ได้เนาะซึ่งเฟซส่วนตัวประพรก็คือ พี เอช โอ เอ็น เนี่ยว่าแล้วก็ พี โอ เอ็น เนาะอันนี้ก็คือ Facebook ส่วนตัวประพรเนาะถ้าว่าเพจก็สิเขียนคำว่า พี เอช โอ เอ็น เนี่ยว่าแล้วก็ Studio อันนั้นคือเพจซึ่งเพจนี่ก็ทักเข้ามาได้เนาะพี่น้องทักเข้ามาทางข้อความได้แต่ว่าโทรนะมันจะบ่แจ้งเตือนเด้อเพจเนาะเวลาพ่อแม่พี่น้องโทรมาปุ๊บมันจะบ่แจ้งเตือนทางประพรเนาะนอกจากว่าประพรโทรกลับจังได้อันนี้เพจเนาะ ถ้าฉะนั้นก็แอดเพจส่วนตัวมาเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเดี๋ยวบ่าวพรอ่านชื่อเพิ่มเติมเนาะพี่น้องเนาะ อ่าสามีเก่าของเพิ่นน่ะชื่อว่านายประเดิมนามสกุลป้องกันเนาะที่อยู่บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์สี่หมู่ที่สองตำบลศรีธานอำเภอปาติ้วจังหวัดยโสธรเนาะ ตามที่เมียเพิ่นบอกว่าแต่ก่อนนะว่าไปบวชไปบวชอันอีหยังแหละไปบวชจักพรรษาและเจ็ดพรรษาและสิสึกออกมาและที่นี่แหละเพิ่นบ่สึกออกมาเนาะพี่น้องบ่สึกออกมาแต่เดี๋ยวนี้ผู้เป็นเมียเพิ่นก็บอกว่า บ่ฮู้ว่าเพิ่นยังบวชอยู่บ่หรือว่าสึกออกแล้วเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็บ่แน่ใจเนาะพี่น้อง อ่าบางทีคนคนเฮาเนาะถ้าว่าได้บวชได้บวชหลายปีไป หรือว่าเจ็ดพรรษาหกพรรษานี่ก็อยู่บางทีอาจจะ เขาเอิ้นว่าศีลจับเนาะศีลจับอาจจะบ่สึกออกมาเลยก็เป็นไปได้นะพี่น้องเนาะซึ่งบ่าวพรก็สังเกตอ่าคนในหมู่บ้านบ่าวพรเองเนาะก็มีลูกมีเมียแล้วมีลูกมีเต้าเนาะแต่ก็ที่ที่แรกก็สิไปบวชไปบวชแบบว่า บวชจำพรรษาจากหนึ่งจากสองพรรษาพอบวชไปบวชไปผัดศีลจับผัดบ่สึกออกมาเลยเนาะพี่น้องเป็นพระเลยอันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้เนาะ เอาละพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวพรกสิขอตัวลำลาพ่อพี่น้องทุกๆท่านแล้วเด้อเอาไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่เนาะจากนั้นในกาฝากพ่อพี่น้องแชร์คลิปนี้ออกไปหลายๆเนาะเพื่อว่าให้ผู้เป็นพ่อของเพิ่นผู้เป็นพ่อของน้องคนนี้นะให้พ่อเนาะเพื่อว่าเพิ่นจะอันส่งเสียหรือว่า เอาลูกไปเฮียนต่อบ่หรืออีหยังประมาณนี้เนาะผู้เป็นแม่เพิ่นก็ยังให้อันผู้เป็นพ่อนี่อุปถัมภ์มาได้เนาะพี่น้องเนาะ ส่งค่าเลี้ยงค่ายังให้แบบว่าส่งส่งให้ลูกอะไรเนาะตอนนี้ลูกก็อยู่นำยายเนาะพี่น้องเนาะ เอาละพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวพรกับสิขอตัวลำลาพ่อพี่น้องทุกๆท่านแล้วเด้อเอาไปโอกาสหน้าพบกันใหม่เนาะจังใดก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้บ่าวพรเด้อพ่อพี่น้องด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวพรเห็นรายการแบบนี้ตลอดไปเนาะ และก็มี เอฟ ซี หลายๆท่านก็บอกว่าบ่าวพรอันนี้บ่าวพรเว้าแรกก็เว้าอีกเนาะช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาค่อยเคยเบิ่งเจ้าตลอดพอหลังๆมานี่เจ้าหายไปใส่เนาะแต่ละคลิปบ่าวพรก็จะมาเว้าตลอดเนาะคือบ่าวพรบ่ได้หายไปใส่เด้อเนาะพี่น้องเนาะคือบ่าวพรก็อัพคลิปลงทุกๆวันในช่อง YouTube บ่าว Phon Studio แล้วก็ Facebook Fanpage Phon Studio เนาะก็คือบ่าวพรอัพลงทุกๆวัน บางวันก็หนึ่งคลิปบางวันก็สองคลิปเนาะพี่น้องเนาะ แต่ที่แน่ๆนะ YouTube นี่บ่ต่ำมื้อละคลิปเนาะพี่น้องเนาะซึ่งก็บ่าวพรก็จะพากไว้ว่าต้องเข้าไปกดติดตาม มันจะมีปุ่มเนาะพี่น้อง มันจะมีปุ่มกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนทางเบิดเนาะเวลาบ่าวพรอัพคลิปปุ๊บมันจะเด้งปึ้งไปที่มือถือของ เอฟ ซี มันจะเป็น pop-up สองถึงสามวิมันก็จะเด้งขึ้นบางคนก็เป็นแจ้งเป็นการแจ้งเตือนนะนะเป็น pop-up ก็จะเอิ้นเนาะและก็สามารถกดเข้าเบิ่งได้เนาะพี่น้องบ่าวพรอัปเดตทุกๆวันในช่อง YouTube บ่าวพรเนาะบางทีก็แล้วแต่บ่มีชั่วโมงเนาะพี่น้องบางทีก็บางทีก็ตอนเช้าบางทีก็ตอนแลงอย่างประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะอันนั้นก็ฝากไว้เนาะพี่น้องเนาะเอาละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนเอาไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่เนาะไปแล้วพี่น้องสบายดีและสวัสดี ซึ่งบ่าวพรลืมปิดกล้องคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะกำลังว่าสิย่างไปลืมมาปิดกล้องปิดกล้องเนาะพี่น้องวันนี้